ค่ะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน map Akumu นะคะกับเรากระเทย3คนนะคะ
กระเทยสาม
ที่ไม่ได้อัพคลิปบ่อยเพราะว่าพวกเราก็ติดอย่างอื่นติดภารกิจอย่างอื่นนะคะคุณอุ้มคิดว่าไงบ้างคะ
เกลียด
มันตอแหลค่ะคุณผู้ชม
<laughs> เอาละค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าหมู่บ้าน นั่นแหละค่ะกลับบ้านกันเถอะมึงบ้า
กลับบ้าน เรียกกลับ
เนี่ยดูกู
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เมืองเดี๋ยวกูจะมาเล่าตำนานที่นี่ให้ แว
เล่นเกม
เรามาอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เล่นเกมอยู่แม่
มึงรู้ไหมว่าที่หมู่บ้านเนี้ยมีตำนานโอม
ไม่รู้
นั่นแหละ ก็เลยเป็นตำนานไงมึงถึงไม่รู้
ข้าน้อยเชื่อว่าเกินครึ่งในฮอนี้ งง
คือที่
แม่กูบอก
โอ้ยกูจะอัดค่ะ
แม่ กูอัดคลิปอยู่ นี่ก็พูดจ้าเลย
ก็คือที่เนี่ยมีตำนาน เขาไม่เมื่อกี้เส้นสีแดงเขาบอกให้เราตามเลือดไปเราก็ตามเลือด ที่จริงที่เนี่ยคือโรงน้ำโรงซ่องเก่าของญี่ปุ่น
ศพ อ๋อ
ที่เนี่ยเคยเป็นที่พักของชายหญิงมาก่อน
อืม
ซึ่งซ่องเนี้ยเคยมีตำนานหลาย
เล่นหนังโป๊ได้ไหม
เฮียเนาะ
เฮียนมากกูเจอสาวชุดขาวมึง
เล่นหนังโป๊ได้ไหม
ทุกคนล้วนเจอ ขึ้นไปข้างบนได้ไหมอะ
ได้มึงได้เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยก็คือเอาไว้ <laughs> เขาเตรียมตัวมารุโกะแล้วมึง
อ๋อแต่ว่าเกิดผีไอ้ผีชุดขาวก่อนเขาก็เลยรีบวิ่งลงไป
อืม อืม ที่จริง
ทำให้เกิดรอยหัวแตกอยู่ตรงนี้
รอยหวยแตก <laughs> หวยแตกเลยเหรอ
หัวแตก หัวแตกหัวแตกโทษทีเวลา
ไม่เป็นไรมึงแล้วถ้าไปทางข้างหน้านะคะทุกคนก็จะเป็นซ่องก็จะเป็นสถานที่เก่าที่ซ่องของกระเทยค่ะตำนานกระเทยตำนานบ้านเนี้ยมีกระเทยหนึ่งผู้ชาย10แรงเนาะ
อันนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วมึงเปิดได้ไงอะ อายุมคะแปลให้หน่อยค่ะ
ลึกในซ่องแห่งหนึ่ง
<laughs>
กระเทยเถื่อนบอกว่าหล่อนสามารถมีความอมตะและ สามารถกินผู้ชายได้เป็นร้อยล้านคน
อี
ที่นี่มีเนื้อเรื่องแปลกใหม่นะคะเนี่ย เราต้องไปนั่นใช่ไหมเมืองซ่องอมรินทร์
ได้
อืม
อันนี้มีเนื้อเรื่องค่ะอุ้มเอาเลย
อ่ะสิ
จะเป็นอมตะได้ต้องมีของแลกเปลี่ยนสักหน่อย ก็คือต้องเอาตุ๊ดเด็กมาแลก
ต้องเอาตุ๊ดเด็กที่นี่ดู
เด็กเท่านั้นตุ๊ดเด็กผู้ใส่ซื่อเท่านั้นหนึ่ง
อืม อืม Hello bitch what's up
Hi bitch. Hi bitch.
อุ้ย
<laughs> What's up bitch
เยี่ยมมาถึงไหน
โอ้ยมึงจะพากู
เคยผักฮัลโหล <chuckles>
What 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 กูก็ไม่คิดว่ามึงที่นี่น่ากลัวเนาะ
อืม
ดอก
<chuckles>
ก็ดีนะ
มึงถ้าเราหัวใจหมดเราจะไปล็อบบี้เลยเหรอมึง
สแมัค ไอ ใช่
เราอาจจะกลายเป็นผีก็ได้ไม่มีใครรู้
จริงเหรอเราจะเป็นผีเลยเหรอ
อืม
โอ้ยมึงว้าวเนื้อเรื่อง
ไหน
เนื้อเรื่อง
อีเพชร
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ
อีกระเทยเถื่อน
เหี้ยเลย
มันไม่ได้บอกให้เอาตุ๊ดเด็กไปสังเวยเท่านั้นมันหลอกให้กูทำสิ่งที่เหี้ยกว่านั้นอีก มันอยู่ฝั่งขวา
อ่ะ กูว่าฝั่งขวามีกุญแจเว้ยมึงมันเลยนั้นแต่ฝั่งซ้ายน่าจะเป็นทางออกแต่ว่ากูว่า
ใช่ ฝั่งขวา
เขาวงกีนี้น่าจะเชื่อมต่อกันมึง
ใช่มันเชื่อมต่อกันมันเชื่อมต่อกัน
ขอปี
มึงเราไปด้วยกันมึง
วันนั้นกู อุ้มไปทางซ้ายอยู่ดีอุ้มผมมาทางขวากูงงมาก
อืม มึงเราไปไหนต่อ ว่า เออ ว่าเราต้องรีบเติมหากุญแจ กุญแจเท่านั้นที่จะ หรือว่าเอาจริงปลาเกมเนี้ยหัวใจอ่ะมันอาจจะแปลว่าอะไรรู้ป่ะมึง แปลว่ามีได้เรื่อยๆร่อนได้กลิ่นหลายปลาฉันได้กลิ่นเหม็นสาบ
ใช่อ่ะ
อืม พี่คะพี่รู้จักกุญแจไหมคะพี่เห็นกุญแจไหม พี่คะ
ก็คือคนอาจจะมีคนมาตายที่นี่แล้วก็ได้นะ
มองต่อมันจะเป็นต่อไปจะเป็นลายของเราเหรอมึง
อันนี้เรา ปลุกตุ๊ดเด็กไง
โอ้อีดอกเน่าแล้ว
ไป
มึงแต่มันไม่ได้เสียงเลยนะมึง เสียงเดินมันอะ ความดิ้น
กูเห็น
กูกลัว
YJs.
ว้าย Oh my god
จากไหนอ่ะ
Oh my god ว้าย
ไหนอ่ะ
ผีผี
กูไม่เห็นเลย
ผี ผีผีอียูผีผี
เนี่ยกูกลับมาทางเดิมอีกแล้วเนี่ยกูกลับมา
มึง มึงเราตายเราต้องตายกันแน่เลยอุ้มเราต้องตายกันหมดเราตายกันหมดเราต้องตายเราตายเราตายกันหมดมึงเราตายกันหมดมึงเราตายกันหมดมึงเราตายเราตาย
อ๋อ
อุ้มตายแล้ว
เออมึงต้องนำไปทางเนี้ยแล้วก็เชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่งอ่ะกูว่าเดินไปฝั่งนู้นน่ะน่าจะได้
พอมา
เอาเรามาเจอทางออกเนี่ยเอาว้าวกูรอไงมึง
เราก็เฮียละ
อีอิงอีอิงมึงมากับโกเอง เอายม
นั่นหัว ผีอยู่ตรงนั้น
เออใช่กู
ผีอยู่ตรงนั้นฝั่งซ้ายอ่ะ
ผี ซ้ายเหรอแล้วมันนั่งอยู่ไหนล่ะ
ไม่ซ้ายกำแพงน่ะ
จริงเหรอมึงล่อมันอยู่เหรอ มันอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บนึง เสียงมันอยู่ตรงนั้นเสียงมันอยู่ตรงนี้
โอ้อีอิง โอ้ยมึงใช่เวลาไหม
ข้างหลังกู ข้างหลังกู ข้างหลังกู
นี่อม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 หันหลังมา นี่
ไม่ เราก็ไปเดินมานี่
เออมันอยู่ใกล้กูเออมึงเนี่ยมีทางอ่านมึงเก็บกุญแจไปด้วยเดี๋ยวกูพาไปห้องกันไปเผื่อกูตายเดี๋ยวมึงตาย
นะแล้วออกไปแล้วเจอผีเลยดิ
เออไม่เจอหรอกมึงจำมานะมึงรีบวิ่งนะ
ได้ได้
เออมึงวิ่งมามึงวิ่งมาเออทางนี้ใช่ปะวะ โว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงผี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 เฮยผีเฮยมึงผีเฮย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้พวกมึงหันหลังมาดิ
ทางหลังไหน
หลังเฮีย
หันหลังพวกมึงอะหันหลังอะหันหลังมา
ไอสัตว์
หลังอะไร
ผีมันไล่กูอยู่เนี่ยมึง
นี่กูอยู่นี่เห็นไหมเห็นกูยัง
ผีมันอยู่แถวนั้นน่าให้กูไปยังไงเอง
ก็ทางออกมันอยู่นี่มานี่
ก็ผีมันดักตรงนั้นน่าให้กูยังไงเองอีควาย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไป มึงอีดอกกูว่าเกมเนี้ยโมโหกับผีมึง เรามาถึงทางออกแล้ว
เออ
She's in the name in power
เราต้องวิ่งแล้ว
โอเค เฮ้ยที่นี่ที่ไหนอะ52 512ค่ะ
สองบ้านเลขที่ปะ
พี่
เออกูเห็นแต่หัว หัวอีอุ้ม
อัลต้าแฟน เออออกไม่ทันอ่ะ
เฮ้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้มีพิกอัพ
แล้วทำไมมึงเข้าไปได้อะ
อะไรวะ เนี่ยมีอันเนี้ยด้วย
อะไรอะ
ไม่รู้อะ
แผ่นตะเกียบเหรอ
อันนี้เขามีเขียนว่าอะไร
โดโซ
คีย์การ์ด
อ่ะ เขามีเขียนว่าอะไรอ่ะ Welcome back come back welcome back
Welcome back น่าจะเป็น คือนี่เป็นโลกแห่งอนาคตแล้วมึงยังนอนคู่กันอยู่เลยเหรอ
คด <laughs> เอออนาคตอนาคต แล้วออกไงอ่ะ
นี่ก็คือซอง
แล้ว นี่ไง
อ๋อ
มึงสูงเกินไปหรือเปล่า
<laughs>
<laughs>
ไปแล้วโอ๊ยคิดว่าจะได้เริ่มเกมใหม่
แล้วเราต้อง
ไม่เริ่มจ้าไม่เริ่มแล้วเนาะ
ไปน้อง
โอ้ยมึง โลกอนาคต
อ๋อนี่ไงห้องทดลองปะล่ะ
Escape เออใช่ในเรื่อง
เขาหักขา เขาหักขาเนื้อหักหาฉันแล้วก็ เลือดออกเยอะมาก
โอ้ไม่
เลือดออกแบบ
ว่าใช่นะต้องเรียกตำรวจมึงต้องเรียกตำรวจบิยอนเซ่
ตามเลือดไม่ได้ ช่วยด้วยช่วยด้วยว่าซ่านปะ
มีวิ่งเร็วด้วย
ไปเดี๋ยวช่วยด้วยด้วยที to
กูอีกแล้วเหรอ เว้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
มันมันมามันมามันมา
มาไหนอะมันยังไม่เห็นมาเลย
อยู่ตรง
มันติดอยู่ตรงนู้นอะ
โอ้ยมันโง่มึงมันโง่เราไปเดินอีกทางนึงไงมึง
<laughs> เนื่องจากโปรแกรมอัดมันแอบเสียไปช่วงหนึ่งก็เลยขอข้ามไปช่วงที่ใกล้จะจบแล้ว <laughs> มันหาไม่เจอจริงๆ
แต่แบบจะไปก็ไป อีกระเทย
มึงวัน มันวิ่งจูกได้ปะแบบไม่ต้องหลบพุ่มอ่ะ
เออ เออมันติดโมมมึงมันบั๊ก
ใช่เหรอตอนนี้มึงอยู่ไหนอ่ะ
เออ กูออกมาแล้วกูหาประตูสีเลือดละกูมาเจออิง
ตรงไหนกันวะ
เออนั่นแหละมึง
เนี่ยนะ ทำไมมันวิ่งวนอย่างนั้นนะ
เออ มึงมันมาแล้วมึงมันมาแล้ว อีอิง
กูอยู่ในพุ่มไม้กูอยู่ในพุ่มไม้กูโอเค มันไปทางอื่นเพชรมันไปทางอื่นเพชรมันไปทางอื่น
อืม ว้ายว้าย
มันไปทาง
อ้าย
ที่มึงกำลังไป
ว้าว my god อ้าว
โอ้ยมึงกูโดนมันไล่อะกูโดนมันไล่กูต้องตายแน่เลย
มึงมันไม่ได้มีแค่หนึ่งตัว
มันมีตัวนึง
มันมีสอง
กูอ่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่ง
มึงเหมือนมันรู้ว่ากูอยู่ในพุ่มแล้วมันก็เดินวนเว้ย
เออใช่ เอากูกลับมาที่เดิมละ เฮ้ยกูเจอประตูเลือดแล้วมั้ง
ตรงไหน
จริงเหรอ
เห็นไหมเออ กูเจอประตูขาว กุญแจขาว
มันไม่ได้มีหนึ่งตัวใช่ปะ
ไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันก็โผล่มากูงงมึงกลับมาจุด
ไม่
ไม่
เริ่มต้นกันได้ไหม
ไม่สามารถเลยว่ะ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ย เออเดินเดินออก
ใช่ กูผีดักอ่ะ
เออ
ผีดักเหมือนกัน
เดินเราวิ่งเร็วกว่ามันมึงเราต้องหาจังหวะที่มันออกมามุมเราอะ เออ
ไม่มึงไม่ออกเลยมันเดินแบบ ข้างหน้ากูอย่างเงี้ยแล้วก็ฮ่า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 ใส่กู
ต้องทำไม่ได้มึง
พวกมึงเหลือสองหัวใจกันแล้วใช่ปะ
อืม ใช่จ้า อ๋อมึงเนี่ยอีโอมอีโอมมึงเดินทางไปประตูเลย
ให้กูไปเดินไปเลยเหรอ
เออเดินเดินไปเลยเดินไปแล้ว
เป็นโซนไหมหรือยังไง
เออ safe zone เดี๋ยวกูไปประตูก่อนครับ นั่นน่ะนะ เดี๋ยวกูไปเปิดประตูแล้วมึงก็รีบวิ่งไงแต่มึงอย่าเพิ่งนะ เออ
ไม่จำเป็นต้องซ่อน
เออมึงอ่ะ
I am
ก็ Where is the เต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  Where is the ไปฝั่งโน้นฝั่งโน้นน่าจะเป็นห้องประตูสีดำมึงเชื่อกู
ฝั่งไหน
นู่นเลย
ฝั่งไหนสองสาม
อืม มันแต่มันดักไว้อยู่ตรงฝั่งนู้น
มึงกูทำยังไงดีอ่ะ
เออ
อยู่ดีๆมันก็มีแมวเดินเข้ามาแล้วก็
โอ้
เตียงกู
ก็ได้
นั่งกูอยู่
โอ้ my gosh โอ้ไอ้เหี้ยมาสิโอ้โอ้โอ้ มันดักอ่ะมันไม่ไปเลย
อีดอก อุ้ย มึงมันกูเหลือเลือดเดียวละตอนเนี้ย
อ้าวแล้วมึงทำไง
ฮะ
อ้าวมึงไปทำไง
กูวิ่งเข้าไปหลบในพุ่มแล้วมันเดินเข้ามาในพุ่มเลย
โอ้ไอ้เหี้ย ไอ้พวกนี้มันเก่ง
อืมทำไงดี
มึงข้างหลังมึงมีตัวหนึ่ง
เออมันเดินไปฝั่งนู้น แต่ตัวเนี้ยต้องล่อออกมาไงอ่ะ
ล่อออกมาเดี๋ยวให้คนนึงล่อไหม
เออ อืม
มากูเองเดี๋ยวกูล่อออกมาแล้ว
ล่อไปอีมึงเห็นไอ้กับประตูแยกตรงนู้นไหม
มึงไปอยู่ตรงนู้น
เออเออเออ
ไม่มันเป็นทางตันมึง กูไปดูมาแล้ว
มันคือทางอะไรนะ
ทางตันทางตัน อีเหี้ย
โอ้ my god โอ้ my god
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ my god
ฮัลโหลอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปฮัลโหล
เอาไว้ลอเลตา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  ฮัลโหล
ทำไมตัวนี้เดินเข้ามาในบ้าน
ลอเลตา
โดยที่มึง อะไร
มึงมันไปไหนแล้ววะ
ตรงนี้ทางซ่อนอยู่ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันก็อยู่ในนั้นแหละมึง เอาไว้เหรอ
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วไอ้สัตว์
อะไรเหรอ โอ้ยอีอุ้มโอ้ยกูเจอแล้วกูเจอประตูแล้ว
มึงไปไป
มึงมันตัดหน้ากูอยู่เลยเนี่ยมันอยู่หน้ากูเลยกูแบบไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ
แรงมาก
สู้ๆ เดี๋ยวมึงก็ทำได้
แล้วกูเหลือเลือดเดียวทวน
อ่า
ไม่ I don't care Boston I care just my life you know เชิด
จบแล้วอิง
ฮะ
เนี่ยจบแล้วออกประตู